เปิดโฉมหน้าน้องเนเน่วัย สิบเจ็ด ปี ลูกสาวแตนราตรีเสนาเพชรสวยมาก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับคู่รักรุ่นใหญ่อย่างแตนราตรีวิทยวัฒน์และสามีเสนาเพชร พุทธิพงษ์พรหมสาขาณสกลนครซึ่งทั้งคู่ได้ครองรักกันมากว่า สามสิบ ปีและมีลูกด้วยกันทั้งหมด สี่ คนและต้อง ยกอกเลยว่าเป็นครอบครัวที่มีคุณพ่อและคุณแม่เป็นดาราที่อยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานแต่ต้องบอกกะ เลยว่าทั้งคู่กลับไม่ค่อยพาลูกๆมาออกสื่อสักเท่าไหร่ จนเกิดคำถามจากสังคมว่าเหตุถึงไม่ค่อยพาลูกๆมาเปิดตัวสักเท่าไหร่ โดยทางด้านแตนราตรีและเสนาเพชรมีลูกทั้งหมด สี่ คนแบ่งเป็นผู้หญิง สาม คนและผู้ชาย หนึ่ง คนได้แก่ มีน่าอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งคนนี้หลายๆคนอาจจะเคยได้เห็นหน้าค่าตาของเธอทางหน้าจอทีวีกันอยู่บ้าง นีโน่อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ทางด้านแตนราตรีและเสนาเพชรเพิ่งได้พาออกสื่อเป็นครั้งแรกเมื่อไม่นานมานี้ และอีกสองคนคือเนเน่อายุ สิบเจ็ด ปีและโนเน่อายุ สิบเอ็ด ขวบถือว่าน้อยคนมากที่ทราบว่าทั้งคู่มีลูกอีกสองคน โดยต้องบอกเลยว่าตอนที่ตั้งท้องโนเน่อายุ สี่สิบห้า แล้วซึ่งในตอนแรกก็กังวลกลัวลูกจะมีปัญหาเพราะอายุเยอะแต่ออกมาก็ปกติโดยที่เราไม่เจาะไม่อะไรเลย เสี่ยงเอา และวันนี้ทางเราจะพาไปชมภาพของน้องเนเน่ลูกสาวคนกลางแตนราตรีเสนาเพชร ที่ต้องบอกเลยว่าหน้าตาสวยถอดแบบคุณแม่มาเป๊ะๆอีกทั้งเจ้าตัวนั้นยังขึ้นแท่นเป็นดาวติ๊กตอกอีกด้วย โดยมีผู้ติดตามเกือบจะทะลุ สองแสน คนแล้ว ว่าแต่สวยขนาดนี้ไม่รู้ว่าคุณพ่อกับคุณแม่จะให้เข้าวงการบันเทิงหรือไม่